Wait, who are you? Hey, what's the news? Oh,
Oh yeah, no, no, no. เปลี่ยนเป็นหมดขาดก่อน Is the
อย่าพูด
ไม่ตัดคลิปว่ะ
ไปตัดไม้ก่อน ไปตัดไม้ไอ้ควาย ขอโทษค่ะทุกคนไว้ชอบกับช่างน้ำฟ้านะคะ กูเนี่ยละตอแหลโดนมันระเบิดเลยอ่ะขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณนะเคเปอร์ มึงตายไปทั้งกูไอ้เขียว ไอ้ตูดหมึก เฮ้ยมันจะเจอบ้านตรงนู้นนะ เราไปดูหน่อยไหม มันมืดอ่ะ ทุกคน มันมืดนะคะ เอ้ยกูจะกระโดด เอ้า กระโดดไม่ได้อะไรอยู่ข้างบนนะแท้
เปลี่ยนเป็นคัดกันไหมทุกคน
โหแปลว่ามัน
ตัดไม้ก่อน
มืดแล้ว เราไปกราบสวัสดีทุกคนที่โหมด2นะคะ นี่ค่ะโหมด2ของเรา เฮ้ย โหมด2อันนี้มันอยู่ในเกมภาพช้าง อันนี้มันไมค์ครับแพงไม่ใช่หรอครับ ไมค์ครับแท้มีได้ไงอ่ะ What the name is เราไม่กล้าเล่นโหมดนี้เลยอ่ะ ขุดเหมือง
โอ้มีเกาะเอนแชนด้วยแฮะ
เฮ้ย มึงชอบพูดว่าเอ็นเจตลอดอะไอ้น้อง
น้องพ่อมึงกูเป็นพี่เนี่ย
นี่คือ
รถพี่สวยไหมนั่งนั้น
ห้อง
พี่ไปทำไมไม่เอาTNT มาว่า
เฮ้ย หยุด อย่ามายุ่งกับเขาเลยปะขอโทษกับเมื่อกี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันโฆษณานะครับ ใช่ไหมนะ โหมด2นี่ว่างเปล่า ดึกคิดว่าจะเป็นโหมดว่างเปล่า
หมดโล่ง
เออ นั่นแหละ
เอาทำไมไม่คราฟหมดโล่งมาสร้างหมดโล่ง
ว้าว
ไอ้เขียว
ขอโทษนะ มันจะเงียบเงียบหน่อยเงียบเงียบก็ดีแหละมึงอย่าเลยเดี๋ยวกูตีให้หน้าแหกเลย
มันเป็นห้องเก็บสมบัติ
ไม่เกี่ยว อย่าพูด
เฮ้ยมันเปิดหีบไม่ได้นะชมพู่ถ้าเอามากั้นแบบนั้นนะ
กูตัดคลิป
ไม่ใช่ชมพู่ดีวะ
อย่าพูดแกพูดอีก
ไอ้เบส แกก็บอก
สวัสดีนะคะเขาอันนี้ฉายาของเราชื่อว่าชมพู่นะคะ ส่วนชื่อของจริงก็คือ น้ำฟ้านะจ๊ะเอ้ยอะ คนนี้ชื่อใครคะแบ็ค
ไม่ใช่ไอ้แบ็คเว้ย กูชื่อเดอะแทงกิส
จะ ชื่อโคตรเจ๋
เจ๋งเลย
อ้าวแล้วฉายาของคุณชื่ออะไรคะ
ไม่มี ก็ เอเดรียนเร็กซ์
จะไปอย่างนั้นได้ไงล่ะ
อุ้ยลาพีชไม่มีเพชรเลยสักก้อนเลย
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนอะ คุณไม่ได้เล่นคุณไม่ได้เข้ามาคุณโกหกว่าจะเข้ามาเล่น
มันจริงๆทำไมต้องประตูคอสทอมันเป็นแบบเนี้ย
ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ประตูมิติมิดีเอ็น อันเนี้ยทุกคนอย่าไปเชื่อนะว่าไมน์คราฟแท้ มันเป็นภาพช้างนะ
อ่ะเดี๋ยวออกให้ดูจ้าแป๊บนึงนะ เอ้ยกู
โอ้ยเชี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปดูมาไหมครับลูกช้างไหมคะไหมครับภาพช้างจ้ะ เราออกกับเมททำไมอะ เล่นใหม่ดิ
อุ้ยเหยียบ
ขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ออกจากแมปแป๊บ แป๊บ
ถ้าเป็นไอ้ปากมากไงตัวนั้นแหละ คุณสยาม
เฮ้ย
ที่ไม่ได้ตก
ไปไหนไม่ได้ขอโทษนะคะเกมบั๊กค่ะ สวัสดี ขอโทษด้วยนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
แม่งบายบายหมด